จาก หลายๆคนหลายๆฝ่ายจากสมาชิกในกลุ่มที่ช่วยเหลือกันมา
ได้ ค่ะ
ครับผม ก็จะมีอีกหลายที่ที่ยังต้องทำก็ไปทั่วหมดไปตลอดเจอตรง
โหเข้าไป
ค่ะค่ะ
ไหนก็ทำไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยครับ
เที่ยวไหนไม่ได้นะมันท่วม
ค่ะดีนะคะได้บุญดี
ครับผม ครับ
นี่ของน้าทาด้วยเอาไว้ให้น้าทา
ครับ
น้าทาเขาไปช่วยงานบ้านชายน้ำ
ครับผม
ยุ่งกับเขาไปหมด
โอ้แต่สายไฟอันตรายเหมือนกันเนาะ
ก็อยู่สองคนเท่านั้นนะฉันนะ
เมื่อกี้ต้อง ครับ
มีแค่สองคน
ครับ อืม
บ้านโน้นก็บ้านน้องสาว
ครับ
ไปทำงานกัน
อืม
บ้านหลังเนี้ย
ครับ
แล้วแล้วแล้วทำไม
ยุ่งอะไรลูก
ยายถึงถึงเดินไม่ได้เป็นอะไรนะตอนแรก
พูดดังๆหน่อยฉันไม่ค่อยยิน
ทำไมยายถึงเดินไม่ เดินไม่ได้
ค่ะ
ขา
ยายตกเตียงจ้ะ
ก่อนเนี่ย
ไปนอนโรงพยาบาลแล้วตกเตียง
ปวดในหัวเข่านี่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเคยผ่าตัดกระดูกเหรอคะ
เดินไม่ได้
ไม่ได้ผ่า
อ๋อตกเตียงเฉย
ไปนอนป่วยป่วยที่โรงพยาบาลแล้วแกไม่รู้สึกตัวแกพลิกตัวร่วง
แต่
ๆอ๋อ
ครับ
แล้วตอนนี้อายุแกเยอะแล้วไงหมอเขาก็
ค่ะ
จะให้ผ่าเหมือนกันแต่พยาบาลบางคนบอกว่า
ครับ
อย่าอย่าเลย
ไม่ผ่าดีกว่าอายุเยอะ
ครับ
อืม
แต่ก็พอลุกนั่งได้อะไรได้
อืม อืม
แต่ก็ต้องต้องใส่แพมเพิร์สอะเนาะ
ใช่
อยู่กันสองคนเหรอครับ
ใช่
สองคนแม่ลูก
อ๋อ
แล้วแมวอีกเป็นสิบตัวข้างนอก
ครับผม
เอาไว้ที่วัดใช่ไหม
ที่บ้านที่ร้านที่ว่าจะเอา
นะ อ๋อ